ไลฟ์สดท่าเพิ่นพานบุคงจะมาเฮ็ดหยังหลายสวัสดีครับอ่า
มามาถ่ายเอาดูข่อยตำบักหุ่ง
เนียนเอาครับลงหัวข้อว่า ป้าติ่งมาจากมาเลเขาว่า
ถ่ายระบอเดี๋ยวนี้
ตายแล้วลงสองออกแบบ
ดูลงสองออกแบบ
ของ YouTube บ่ได้ไลฟ์โดนละ ตะกี้ไลฟ์เคย ไลฟ์สดเว้าเรื่องผีว่าครับอันพี่พี่มือแรงพี่เขาเว้าเองเลยพี่ ถ่ายคลิปลงเองเลยแล้วก็ลงกันในอันวิดีโอเขาเลย มึงผ่านโทรศัพท์ว่าเป็นผู้เดียวกัน กับกระต่าย คือกันคักหน้าตาเพิ่น
พ่อแม่เดียวกันเลย
เออก็หูอยู่ <laughs> เดี๋ยว ดูเมืองครับเมืองเมืองเมืองนี่ หน้าหน้าตาเป็นฟ้าแฝด
บอแมนเขาบุคคลสาธารณะนะคะอย่ามาถ่ายนะคะเดี๋ยวสี ฟ้องนะคะ เดี๋ยวจ้างทนายเรียกทนายฟ้องเลยนะ
โอ้ ขาก ขากเนาะ สวัสดีครับ คนมาของเมืองลายเนี่ย
ฮัลโหล
เข้าตู้เย็นไปก่อน
เอากระต่ายเธอไปฝานล้างเด้อค่ะเอา ล้างให้หน่อย
ถ้าจะตามเลยมาเนี่ย
อันนี้กระหลังข้าวลูกว่าน
อ้าวเหรอเอาใส่แต่มะระไม่ได้เหรอ
ถ้าจะตามเลยบ่
แม่นแล้วอยากเลย
โอเคโอเค หากินตามบังฮวงครับ เดี๋ยวจะไปไล่สด หนึ่งมันตามบังฮวง
นี่ล่ะ
<laughs> ยานหูว่าใส่ขึ้นรถหลายเป็นได
แม่น
ใส่หลายปานลุงอ้วนอยู่บ่
แสดงว่าลุงอ้วนใส่ร้ายด้วยนี่
ตายไว้นะบ่นัวก็ใส่ขึ้นรถ <laughs> มึงบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่ปลาแดกบ่นัวก็ใส่ขึ้นรถว่าซั่น
อาจจะเมื่อยไม่ก็ได้ อุ้ย ไม่ดูตาเด็กไม่ปาก
อิหยัง
มาดีมาแรง
กินมะม่วงครับพี่น้อง อืม อืม อ่า เออปะเตียง ปิดอันปิดอันแก๊สให้เนี่ย ไอ้หมอใหม่เกือบทุกตาย หม้อไหม้ไหมคุณกระต่าย
ไปตุยไปได้ค่ะ โอ้ ใส่เสื้อสีชมพูงามแถวนี่ อ้วนอ่ะ
ได้เลยผมกินข้าวเที่ยวเมื่อกี้
เฮ้ย
ผมไปสนามบินเพิ่งจะไป
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้แต่ตอนนี้ก็ตอนนี้ดิ
พี่เราไปสักห้าโมงไปกินลาบอ๋อห้าโมงก็ไป
เสียทำไมใส่เสื้อครูสีชมพูครูหวานแหววเนี่ย
ไปนะ นี่เหมือนกันสีคู่
แม่
คู่กันเลย
กินลาบกินข้าวบางทีเพิ่งเพิ่งไปสนามบิน
ทำไง
พี่พี่สายมามา
อ๋อ
รถติดผมมาจาก
ฮะ ติดแหละ
เอาผักเอาผักเอาผัก
ที่ผมเรา
โอแม่ที่ถือนะคะ
เอาผ่าน
เขาให้ใช่
เอาผ่านพี่ชายคนที่นั่นแหละผมว่าจะจอดแกเอาแกหาไม่เจอ
โอ้แม่งอย่างดีนะเนี่ย
พี่ชายลูกป้ารอบมันอ๋อบ้านนั่นน่ะเนี่ยโหหลายขั้น อะไรไม่อยู่ เลยเอาสักขั้นในของป่าเราไปเลยเขาจะได้เขาไปเขาปู
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ เราขัดไฟ
พ่อพ่อเนี่ยพ่อไปผมขี่เนี่ย
ห่อนเนี่ยมันนี่ไปเฮ็ดงาน
ขัดไฟหน้าจบแล้ว
รอเลย
ผมไปดูตัวนี้ดูดูเมื่อกี้เลยสามล้านกว่า
นี่ติดอะไรสองศูนย์
อันนี้สามศูนย์
สามศูนย์
ครับสวยสวย เขาเขาเป็นแสนเลยนะ
ยังไงยังไงแล้วขนาด
ไม่รู้กันเพราะว่า รู้กันนะ แต่ว่าถ้าเที่ยไปติดลูกหมากกัน เดี๋ยวผมมาขับให้ก็ได้พี่ซื้อเลย พี่ซื้อเลยผมมาขับให้
โอ้ยอดอ่ะ หรูหราเลยอ่ะ
ครับ
เวลามาเห่า อันนี้ก็รู้แล้วดีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคือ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 อะไรเนี่ยคือคือคือกว่านี่
เจ้าบ่จำนะบอกไป คนหาเจ้าอยู่ นี่เพิ่นวิ่งตามความรักเพิ่นบ่มาหาเฮาเลยเนาะ ไปจีบสาวร้านก็
แน่ หลานยังนะหลานยังนะ หลานท้อง อย่าบอกเงี้ยอย่าบอกเงี้ย ว่ายังนะ จีบสาวหลาน
ไม่เอาเอาออกไม่ได้
โอ้ สวัสดีครับ เอาเมืองปาติง โอ้ยทางบอกกูกระท่าแปลก เอาฝากนะ ฝากสัวข้าวไปตากผ้า
เอาโทรศัพท์หนูอยู่ใส่ละลุงว่าน
โทรศัพท์เจ้าโอ้
โอ้นี่
โอ้ยบ่แม่นยังท่าแป้งแต่ขาวมงโลกข้างเดียวบาดนี่ โอ้ยติงเอ้ย
ทาแป้งมาค่ะค่ะบกคุง
โอ้ยเอาภาษามาเลยตำกูด้วย รอรอนั่งก็ได้นะคนเจ็ดเจ็ดร้อยคนอ่ะ
เจ็ดร้อยคน
เออ
ป้าดแม่เด้อจ้าตำมะคุง ตำมะคุงเผ็ดๆนัวๆจวดๆจ้า สาขาอยู่ใส่ละ
มาครับมา โอ้ยดันวัดบาทโอ้ เอามาเสียงตามครับผมจะซันไปเลย
ตำส้มตำเผ็ดๆนะจ๊ะ ตำบักหุ่ง ยามบ่ายพี่น้อง ตำบักหุ่งยามบ่าย ใส่เข้าไปผงชูรสบักเขือเลนเฮา
ใส่ร้ายแสบร้ายใส่ร้ายแสบร้าย
เนี่ยใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่เลยกับบ่แซ่บเด้อพี่น้องใส่น้ำตาลหอมนิดนึง เอ้าผงชูรสอยู่ไหนน่ะ
ผมผมหน่อยๆไม่บอกผมไม่เอาอยู่ในตู้ แต่ถึงเมื่อนั่งสอบก็ใส่หรือเปล่า
เบิดแล้ว
ที่ตู้ที่วะ
ตู้ใดคะ
ตู้ขาวนั่นแหละน้ำมัน
อ๋อ
มีไหม ไม่มีทางต้องกระต่ายนะ กระต่ายเก็บไว้ไหน กระต่ายชูรสอยู่ไหนคุณกระต่าย
อ๋อ
ไม่มีสัญญาณสอบนะ
ตายแล้วผงชูรสค่ะว่ามีพ่อแม่พี่น้อง
ผมก็ได้ไปซื้อบ่ ผมกระต่ายนี่ กระต่ายชูรสหมด
มันหมดตั้งนานแล้วชูรสน่ะ
แม่
เนี่ยเราไปหาไปซื้อแล้ว
เอาคือว่ามาจังไหน
เออ
สวัสดีครับ
หึ
อยากกินอ่ะ
หึ ผงชูรสเบิดไหมลูก
แม่บ่ได้โยเบิร์ด
แมน
เฮาสิเฮากับข้าวเฮาสิบ่นัวเลย
แมน
ไปเลยว่าแม่หนูไปซื้อหกสลด
แม่บ่ว่าง
ไปซื้อใส่ล่ะ
เซเว่น
วันนี้ที่เวียนข้าวเดียว
ไปเถอะหนูบ่ไปแล้ว
เอาบอกแม่หนู
แม่บ่ว่างแม่เพื่อนงานอยู่
คือมานาย
แม่บ่ได้เฮ็ดงาน
ซื้อมาซื้อมาตั้งถุงตั้งใหญ่
แม่บ่ได้เฮ็ดงานถามแม่เบิ่งแม่เก็บไว้ใส่หน่อยถามแม่ให้เนี่ย
โอเค แม่ แม่แม่เก็บผมจะรถไปไหน น่ารักมาก ต้องไปซื้อ ลูกไม้ไปซื้อของซื้อรถหน่อยหมดแล้ว
เนี่ย
หมดแบบหมดเลยแม่บอกไม่เหลือเลย
มันเหลือหมดเสื้ออยู่ในนี่เอาใส่เบิดแล้วบ่
บ่มีไหนยังมา ตายแล้วลูกว่ะ
แซ่บป่ะปะติ้ง
อืม เดี๋ยวถามตำรวจกัน
เยี่ยม
ถามตำรวจอยู่หันละ เอาอัน
ขนาดว่าไม่ชูรสยังแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวอยู่บ่เนี่ย
เอาแล้ว เอาเงินเอาไปเอาเงินในกระเป๋าปฏิงให้ลูกก่อนจักบาทคงจักบาท
เงินต้องสแกนจ่ายในแอปผู้มีเงินสด
จักบาท เขาให้สแกนบอก
แต่ก็มีแอปแอปที่เห็นไง
ต้องทุกมันนี่
เอา
ก็เติมเงินใส่ในแอปที่เอาแค่นี้ก็ได้กับเพื่อนผู้ส้ม ผู้ส้มเขากับ
ผมจะเลิกขาดก่อน
ไปซื้อพกสลดครับเดี๋ยวก็กลับมาไหลไหม
ตายละ
ตายเลยเลยเลยปิดไหลครับ
เลยแต่ปิดไรสับของ
เออ
ปิดปิดแล้วยังโอเคไปไปซื้อผงชูรส
ปิดเลย